เคเห็นโตแล้วเอาเอา พี่ชายเพิ่นฝากมาให้มาลัยห้าร้อยแล้วก็ฝากทำบุญที่วัดอะไรนะวัดมหา
วัดมหาโซ
วัดมหาโชติสามร้อยจะเป็นแปดร้อยพอดีพี่ชัยยา
พี่ชยานะ
จ้าเพิ่นฝากมาให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทอนให้พี่สองร้อย
หลายๆเด้อค่ะ ให้บุญทำบุญสู้เด้อค่ะให้โชคหมานลำลำรวยๆคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน
จ้า โอเค นะครับหายแล้วหายแล้ว
คิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขกายสุขใจแล้วก็ให้ร่ำให้รวยหลายกว่าเก่านะคะ
จ้า โอเคค่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและก็ครอบครัว
จ้า
อย่าได้ทุกข์เนาะกินบ่หมกจกบ่ลงเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่
สาธุเอาโอเค happy birthday น้องคำหล้าด้วยนะครับเนาะ อันเพิ่นฝากไปเฮ็ดบุญสามร้อยแล้วก็ให้มาไล่วันเกิดห้าร้อย
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ฝากให้บุญสามร้อยเนาะ
จ้า
สามร้อยก่อนอย่าลืม
อ่าอย่าลืม
นั่นก็คือนะครับบอสนะครับ
โอเค เรียบร้อยเนาะนะครับ
ร้อยเนาะซื้อยังบอกคะ
โอเคครับ พี่ชัยยา พี่ชัยยาเด้อซื้อเพิ่นเด้อ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
พิมพ์ไว้แล้ว
โอเคจ้าโอเคพิมพ์ไว้แล้วจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโต๊ะจีนพร้อมเร็วนะครับผมโอ้เอาอีกสักคลิปก่อนพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศในงานเฮานะครับวันนี้งานวันเกิดน้องคำหล้า นะครับเป็น อี พี พิเศษไลฟ์สดนะครับ โต๊ะจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับโอ้ยสีสันงามขนาดเลย นะครับเมื่อกี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับเพราะฝนมาจุดธูป นะครับ ฝนฟ้าหายเบิดเลยพี่น้องนะครับ ฝนฟ้าไปเบิดเลยนะครับในจุดธูปแล้วน้องคำหล้าครับพี่พรเพิ่นมาจุดธูปว่างั้นนะครับ หายหมดเลยนะครับฟ้าแจ้งจ้างป้างบาดนี่นี่ คักบอบาดนี่ นี่ครับเวทีมื้อนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศเรา นะครับทีมงานก็กำลังทยอยทยอยเข้ามานะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสดๆในงาน นะครับ ทีมงานไลฟ์สดก็เตรียมพร้อมนะครับนี่อินดี้สมัยเฮาจวดจัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย นะครับ โต๊ะจีนเอาไว้ต้อนรับพี่น้องป้องไป แฟนคลับ เอฟ ซี เฮาไว้ถ้านั่งกันนะครับนี่ ตั้งพุ่นกะ สิเป็นซุ่ม ลูกโป่งนะครับ เวทีเฮาก็มีหลังคาพี่น้องครับบ่ต้องย่านฟ้าย่านฝนเพราะว่าเพิ่นจุดธูปแล้วฟ้าฝนไปเบิดแล้วครับว่าหั่นนะครับที่แรกแหล่มาเด้ พอจุดธูปแจ้งออกว่าเลยบัดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่มีฝนแล้วครับบัดนี้ บรรยากาศสบายๆเลยนะครับ กำลังติดตั้ง อ่าฟืนไฟเครื่องดนตรีนะครับพี่น้อง ครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับมีโต๊ะสวยๆด้วยนะครับเป็นโต๊ะจีนนะครับพี่น้องเฮ้ยนะครับมาเมื่อแรงผู้ใดอยากเข้ามาให้กำลังแรงใจน้องคำหล้านะครับวันเกิดเพิ่นนะครับก็เข้ามา ทักทายกันพี่น้องนะครับเข้ามา ทักทั้งเพจ หมอลำเพชรลำเพลินนะครับเพื่อจะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินและก็น้องคำหล้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ทีมงานศิลปินนักแสดงเราก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อแลงนะครับ การเล่นคือจังคอนเสิร์ต เต็มรูปแบบคือเก่านะครับเพียงแต่ว่าเป็นภายใต้คอนเซปต์ Happy Birthday น้องคำหล้านะครับเนาะ ไปใส่ละเจ้าของวันเกิดข่อย <laughs> แวบไปใส่ละว่างหัน ขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้ออ้ายไส้นะครับพี่ชัยยานะครับที่เพิ่นว่าเพิ่นได้ถูก ถูกหวยน้ำน้องคำหลาเก้าเก้านะครับมื้อนั้นนะครับเพิ่นได้โอน มาไล่นำใจมาให้น้องคำหลาห้าร้อยคะแนนพร้อมกับร่วมทำบุญอีกสามร้อยเป็นแปดร้อยเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นโอนมาพันหนึ่งให้จะร้อยสองร้อยเพิ่นว่าพอได้มาไล่น้ำเพิ่นมื้อแลงนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะพี่ชัยยานะครับ อ่าขอบพระคุณหลายๆนะครับเดี๋ยว จะได้คลิปนี้ก็ สิลงให้เพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับเตรียมพร้อมทีมงานเวทีเครื่องเสียง นะครับโต๊ะจีนนะครับนี่ กำลังเตรียมการนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีรถไอติมพร้อมได้พี่น้องไอติมเพิ่นเอามาให้ ทีมงานเฮารับประทานกันนะครับเนาะเพิ่นเหมามานะครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเหมาไอติมมาแล้วนะครับนี่ นะครับโอ้คักคักคัก ยังบักหลายได้ไอติมนี่ก็ดี นะครับพูนนะ แซ่บแซ่บครับไอติมกะทิสด นะครับตั้งกับข้าวกับน้ำกับตั้งพุ่นนะครับ ห่อๆรถยังแนวนี่
รถมอไซค์
บ่มันคือจักรแตนมุมนะ
จังอัน
<laughs> เออ
จังจักรจันทร์ยี่โม่บ่จ้ะวะ
จักรแตนนี่โม่ล่ะคือคือนั่นยังวะ
นั่นดับล่ะ
แน่ดับซ้ำบาดนี่
พ่วงรถเขาดับเลย
โอ้เอาขาตั้งลงก็ดับแล้ว
บ่แล้วจอดซื้อบ่ได้
ขาคนนี่ไหม
เอาขึ้นก็ล่มไหม
เออเออ
เอาล็อกข้อก็เปลี่ยนบันรถคันนี้
รถผู้ใดเด้รถ
รถอาอา
โอ้รถอาอาอืม นี่แหละเจ้าของรถมาแล้วอ่าอ่าเออ โต๊ะจีนก็กำลังเตรียมนะครับพี่น้องมื้อนี้จักโต๊ะนอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโต๊ะนะครับมีสิบโต๊ะนะครับอาหารจะออกกี่โมง ประมาณค่ำๆเนาะนะครับพี่น้องป้องไปเข้ามาพุ่นละนะครับพี่น้อง พระเอกนางเอกมาครบไปเนาะมื้อนี้เนาะสวัสดีครับพระเอกอาอา
เจ๊กินข้าวไปอาจารย์
อัน ว่าสิไปกินตำบักหุ่งไม่ใช่ปวงนี่แหละเดี๋ยวนี้
เป็นมันหรอครับ
บ่พุ่นเด้พุ่นตำปกๆว่าสิย่างไปเบิ่งอยู่พุ่น
ตัดผมไม่อีกแล้ว
เอ้าตัดผมเก่าตัดผมเก่า
ตัดผมเก่า
เออผมใหม่บ่ทันปงอยู่
ไปขี่หาเที่ยวล่ะ
บ่กินตำบักหุ่งอ่ะ
อืม
เอายายปวงครับมาเขีย <laughs> โอ้ยเนาะ ไปอยู่ที่ไหน โอ้แขกรอดคอยพูน่ะกำลังเมียนกกไม้กกไหลอยู่นะคุณอืมสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
เฮ้ย
แม่ดอนไปไหนแม่ดอนโอ้พ่อดอน
เอออยู่บ้านค่ะ
บ่พ่อท่านมาสิ
แม่นค่ะเพิ่นกำลังเงินเก็บของเก็บของเก็บของอยู่
อืม อืมโอเคโอเค
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ค่ะ
ก็เนี่ยมาโลตุตัดไปเรื่อยเนี่ยไปดูตำบักหงยายปวง
โอ้ อ๋อ
กินไหมตำบักหง
อืมไม่กินเดี๋ยวก็จะจะท้องจะท้องเสียทำงานไม่เต็มที่
อ๋อ อ๋อ ไม่กินไม่กินกลัวจะกลัวจะไม่ขาวอืม่แต่
ใช เดี๋ยว
ไป
<laughs> เดี๋ยวทำงานไม่เต็มที่ค่ะ
หาเราะหาเราะต่อพี่น้องเอ้ยอืม ทีมงานเฮาพูนครับตำบักฮวงยายตำบักฮุอัน ฮวงยายปวง พูนตั้งไว้ไกลๆพุ่น
ยาย
โอ้มันหยังเนาะทางนี้เนาะพากันกินข้าวกินน้ำว้าอาจารย์นักดนตรีก่อน เดี๋ยวเพียงเสียมาให้แกะ เพิ่นเฮ็ดดนตรีอันใกล้สิแล้วแล้วล่ะเดี๋ยวเสียมาให้แกะมือมือบักนาลานี่เด้
ผู้ใดมาแต่ใส่
คือว่าอันตกลงสิเป็นนางเอกแล้วหมูกระทะสามโลเมื่อคืน
ตกลงตะหึง
หมูกระทะสามสูตรเมื่อคืนนี่แม่พี่น้องเห็นเบิดแล้วคลิปลงไปแล้วเจ้าสิมาปฏิเสธบ่ได้ดอก
คุ้มบ่เนาะพี่น้อง พี่น้องขามันสิคุ้มว่าหมูกระทะสามโลนี่
อ้าวคุ้มบ่คุ้มก็ต้องได้เฮ็ดแล้วเพราะรับปากแล้วเด้ หมูกระทะสามโล
เพิ่มได้บ่เพิ่มเป็นสี่ได้บ่
เชอรี่ครับโอ้ผู้ละสามโลบาทสิบคนก็สามสิบโลบ่เนี่ย
โอเค
สิกินเบิดบ่
เฮ้ยเบิร์ดแล้วเนาะ
ตายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยซอยข่อยเด้อครับข้าหมูกระทะซอยข่อยเด้อพี่น้องเด้อ สามสิบ ห้อยสามสิบชุดบ่แม่นของข่อยได้นั่น
เอา
ตา
สามสิบชุดก็ได้พอดีนี่ในวงเข้าเด็กเด็กน้องกินน้ำ
เถอะ ปาดตายเลยพี่น้องครับซอยจานลอยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ไม่กินผู้เดียวกับสามชุด
ซอยจานลอยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเพลงเดียวจักสิดังบ่ดังจักสิได้บ่ได้สักเพลงบัดนี้สิกินเบิดสามสิบชุด
ไม่กินผู้เดียวก็เบิดแล้วสามชุด
บ้า
เนี่ย
อีหลีน่ะ
อีหลี
ว้ายกันสิกิน
ความจริงจริงๆอีหลีเลยล่ะ
กันสิกินเปลืองปานนั้นก็ สร้างปิดร้านหมูกระทะเบิดทีบซะแล้วกันสิปานนั้น อ่ามันสิมันสิเป็นแท่นหมูแล้วบัดเนี่ย
สิเป็นหมูแทนหมูกระทะแล้ว
เป็นหมูแท่นหมูกระทะเอาเอาเอา
นี่ค่ะมากินข้าวกินข้าวไป
กินแล้ว แต่ว่าก็ คำคำจังสิกินไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ใช่ไหม
ว่าสิย่างไปเบิ่งตำบักหุ่งเพิ่นสิได้จักย่างบ่ย่างสิเด้
เด้
บ่
นี่เด้
หลายหลายดิ
บ่
เลือดถ้าเจ้าดาวตาถ้าเราตำให้ตำเองถ้าเจ้าดาวตำเอง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปดูตำบักหุ่งก่อนจานตุ้มเพิ่นถ่ายอยู่บนป้าสั่น เบิ่งตำบักหุ่งดูย่างอยู่บ่ของยายปวงนี่ เนี่ยเพิ่นกำลังตำยั่วๆอยู่นี่ผู้ใดเนาะตำอยู่นี่เนาะแม่ค้าปวงไปใส่แม่ค้าปวงนั่น ใส่แม่ค้าปวงไปใส่คือบ่เห็นบัดนี้ เออตำบ่โลดเฮาตำบ่โลดเพิ่นบ่อยู่ แม่ค้าบ่อยู่พุ่นน่ะ
ต้องแดงน้อยสองอันนี้หนีเลยเฮา
อ๋อเถอะ เราไปไสแล้วบ่ฮู้ว่าซั่นเอา ปื๊ดเถอะ
เราคือต่ำเป็นแต่แซ่บ
เอาตำไปกินหลายๆคนเนาะ ทีมงาน มันต้องตุ่มโฮมกันมันจังแซ่บ อืม โอ้มันคือแม่ค้าแต่เจ้าเนาะในการเลยเนาะ <laughs> ทีมงานหยังครับเนี่ย
อันเครื่องเสียงค่ะ
อ๋อทีมงานเครื่องเสียงนะครับนี่ทีมงานเครื่องเสียงเพิ่นก็มาตำบักหุ่ง นะครับจวดจัดไปเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ บ๊ายบาย
พุ่นเพิ่นสับใบเต็มอยู่พุ่นหอยคนต้นอยู่พุ่นไป เอาจานตุ้มตำบ่เจ้าคือจังได
เจ้าตัวต่ำเนี่ยต่ำเตี้ย
บ่โอ้ยเนาะ อืมจักหน่อยจังตำเป็นหยังเหรอ มันบ่ทันได้หิวปานใดมันหิว
ทำเนี่ยเขาไปกินเขาแล้วก็ออกมาตัว
บ่ เอาซั่น ว้าดพูดนะ
เนี่ย โอ้ยกินยังเราคนที่รักกินกระบอกแล้วนี่นะ
ลากินข้าวโพด เอาโลดมาที่คนบ่อยู่เอาโลด
คนมาเยอะละ
อืม
โอ้เวลากินเร็วเลย
เออเอานี่เด้อเห็นแล้วเด้อโจรลักข้าวโพดเห็นไหมพวงเจ้า เห็นแล้วโจรลักข้าวโพดเอาปิดไว้แล้วนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอะไร
อืมเอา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 
เอาไงล่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับผมนะครับจวดจัดจวดจัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับ
หูเตียงลักความ
หูตึงรักแล้วเราว่าได้เนาะ <laughs> จวดจัดจวดจัดคือเก่านะพี่น้อง คนละครึ่งเลยเหรอเอาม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 า
เอาจะปิดจวดน้ำกันเอา
เอาไปจวดน้ำกันนี่ละเออตรวจไล่ในมือพอทั้งสองเลย
เอาเย้
เอาโอเคจวด